สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Aethera นะคะ มาเจอกับเอสพิงอันนี้คือท่าประจำกลุ่มนะ วันนี้เราก็ได้สินค้าน้ำหอม All Day Ardent กลิ่น Affection มานะคะ เดี๋ยวเราจะลองฉีดให้เพื่อนไอวิวเข้ามา อันนี้เอสวิวนะคะ ลองฉีดน้ำหอมแล้วลองดมว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ เดี๋ยวเรา เราให้กลิ่นมันในนี่ก่อนนะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวมันจะฉุนไป
นี่นะคะ All Day Ardent
อืมหอมมาก
จะออกแบบ แนวแบบ หวานหวานเซ็กซี่เซ็กซี่
แต่ว่าไม่เหมาะกับฉัน
มีกลิ่นมีกลิ่นผลไม้มาด้วย
ดูรีวิวเพื่อนใช้จริง
ใช้จริง อันนี้แป๊บนึงนะตัวหนังสือหาย หอมมาก แต่เรามาเจอกันคลิปหน้า
ตอนนี้เพื่อนกำลังวางแผนทำ ซี อาร์ เอ็ม อยู่นะคะวุ่นวายมากแล้วก็ปวดหัว
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็
โอ้มันก็บอก
ทำ ซี อาร์ เอ็ม ตอนนี้ปวดหัวมากเลย เพราะว่างานยังไม่คืบหน้า <laughs> ยังไม่ได้ไลฟ์สดต่อเลย
อันอันนี้ เอ็กซ์ อาร์ ป่ะสวยดีนะกล้อง
สิบเอ็ด
อ๋อเหรอ
อืม อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ ไม่ไอ้ผาตาเล่
เฮ้ยกูทำได้แล้วขอดูหน่อยดิ
ยูทำตาเหล่ดิ
เฮ้ยคอนแทค
เอามึงว่ามึงว่า อยู่ในช่อง Aethera นะคะ ช่องคนดัง มีอะไรจะพูดไหมคะ
ต้องคนดังพ่อ
อยู่ในช่อง Aethera ช่องคนดังนะคะ
ฉันมีอะไรเปลี่ยนไป
สีผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้
ฝากช่องฟิฟิวไลท์ด้วยนะคะ
อันนี้ no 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 ตัดตัดออก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เดิม ก็ อันนี้คือ เออกี่โมงแล้ววะ ห้าโมง แล้วเราจะปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องต้องกลับบ้าน ถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้ช่อง Aethera กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ฝากน้ำหอมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย น้ำหอมกลิ่น Affection แบรนด์นี้จะมีทั้งหมดสามกลิ่นก็คือกลิ่น Enlighten Bluebell แล้วก็ Affection ส่วนตัวเราชอบ Affection เพราะว่ามันเหมาะกับ ลุคในทุกๆวัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ